ถอดตัวนี้ออกได้เลยเกลียวเดียวกันครับตัวนี้หมุนเข้าไปที่หัวปืนเลยปั๊บแบบนี้ถามกันมาเยอะครับว่าข้อต่อแบบนี้ครับหัวแบบนี้จะสามารถใช้กับปืนแบบนี้ได้ไหมจะใช้ยังไงใช้ข้อต่ออะไรบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูครับหัวองศาแบบนี้นะ อธิบายก่อนว่าหัวองศาแบบนี้มีทั้งหัวแบบ90องศานะครับแล้วก็หัวเอียงแบบนี้มาดูกันว่าหัวแบบนี้ครับจะใส่กับตัวปืนได้ไหมนะจริงๆแล้วมันใส่ไม่ได้ครับมันต้องมีตัวแปลง นะไม่ว่าจะเป็นตัวแบบนี้ นะนี่ตัวแบบนี้ ตัวนี้เป็นแบบ4หุนตัวนี้ก็4หุน นะมันต้องมีแบบนี้ครับนี่มันถึงจะใส่ได้แต่ดูแล้วมันค่อนข้างจะยุ่งยากครับเพราะว่าเรา มันมีข้อต่อเยอะครับมันมีตัวแปลงตรงนี้ครับใครมีหัวฉีดแบบนี้หัวฉีดแรงดันสูงแบบนี้ถอดตัวนี้ออกได้เลย นะถอดตัวนี้ออกได้เลยมันจะเป็นเกลียวแบบนี้ครับเห็นไหมเป็นเกลียวนอกแบบนี้ใส่ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ หาซื้อกันมาได้เลยครับนี่เกลียวเดียวกันครับตัวนี้ เห็นไหม หมุนเข้าไปที่หัวปืนเลยปั๊บแบบนี้ หมุนเข้าไปปั๊บแบบนี้ ส่วนตัวปืนนะถ้าใครมีหัวคอปเปอร์แบบนี้แล้วนะครับผมเคยทำคลิปไว้แล้วเยอะมากว่ามันใช้งานสะดวกยังไงนะ ลองไปไล่ดูแล้วกันนะครับอ่ะนี่เราก็สามารถใช้ได้แล้วครับถ้าเรามีหัวคอปเปอร์ตัวนี้หัวคอปเปอร์ตัวนี้เป็นแบบ4หุน1/4ครับ นี่เราก็สามารถใช้ได้แล้วครับเห็นไหม นี่เราก็สามารถใช้กับข้อต่อได้ทั่วๆไป นี่สามารถใช้ได้หมดเลยครับ ถ้าเป็นแบบ4หุนเหมือนกันนะหรือเราจะไปใช้กับอย่างอื่น นะครับนี่อยากให้มีวาล์วที่ปิดเข้าไปแบบนี้แล้วใส่ข้อต่อเข้าไปปั๊บก็เป็น4หุนเช่นกัน นี่ได้หมดเลยครับเห็นไหมนี่ ตัวแปลงตัวนี้ครับใช้งานได้ดีครับใครมีหัวปืนแบบนี้นะครับหาตัวแปลงตัวนี้ไว้ใช้งานนะครับใช้งานได้ครอบคลุมมากตัวนี้ เห็นไหม